สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Raktaclinic สาขาบ้านโป่งนะคะ เราอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมพาทัวร์นะว่าแต่ละห้องอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งรอซ้ายขวาทั้งสองด้านเลยค่ะ ทีมเคาน์เตอร์พร้อมให้บริการค่ะ Raktaclinic สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องทรีทเมนต์ด้านล่างนะคะ เป็นห้องทรีทเมนต์เตียงเดี่ยว private นอนคนเดียวค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องทรีทเมนต์หนึ่งเตียงนะคะ ก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์นะคะ อยู่ในนี้พร้อมเลย แล้วก็มีน้องๆนะคะ คอยให้บริการอยู่ค่ะ และสำหรับห้องผ่าตัดเล็กนะคะ เราก็จะเอาไว้ทำหัตถการผ่าตัดศัลยกรรมตาจมูกนะคะ เราก็สามารถทำที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมีอีกสี่เตียงเลยค่ะ และห้องด้านบนนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องเพื่อเลเซอร์โดยเฉพาะเลยค่ะ ใครที่มากำจัดขนนะคะบิกินี่นะคะ รักแร้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าห้องเนี่ยค่อนข้างเป็นส่วนตัวสูงเลย แล้วก็สามารถล็อกประตูได้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ และสำหรับห้องสองเตียงนะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่มากับเพื่อนนะคะ หรือเป็นแฟนกันสามีภรรยานะคะ เข้ามานอนคู่กันห้องข้างบนนี้ได้เลยค่ะ เป็นส่วนตัวสุดๆเลย แล้วเรามาพบกันนะคะ ที่ Raktaclinic สาขาบ้านโป่งนะคะ search มา Google Map ง่ายๆเลย พิมพ์ Raktaclinic จะขึ้นที่สาขาบ้านโป่งก่อนเลยนะคะ อยู่ตรงถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะจำง่ายๆเลยมาง่ายมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะ มีที่จอดรถสามารถจอดได้ทั้งสองฝั่งถนนเลยค่ะสำหรับชาวราชบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะ กาญจนบุรีนครปฐมนะคะ สามารถแวะเวียนเข้ามาที่สาขาบ้านโป่งได้เลยนะคะ เรามีการบริการนะคะ ทั้งทางด้านทรีทเมนต์นะคะ หัตถการนะคะ โปรแกรมโบท็อกโปรแกรมฟิลเลอร์ โปรแกรมฉีดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ รวมไปถึงงานศัลยกรรมด้วยนะคะ ตาจมูกทำได้สบายมากนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่แอด Raktaclinic นะคะ แอดมินรอตอบอยู่ค่ะ